ประธานกรรมการองค์การเภสัชกรรมทำพิธีเปิดอนุสาวรีย์ดร.ตั้ว ลพานุกรม ผู้ก่อตั้งองค์การเภสัชกรรม ณ ศูนย์การผลิตยา ถนนรังสิตนครนายก จังหวัดปทุมธานีค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีค่ะ นายแพทย์พิพัฒน์ยิ่งเสรี ประธานกรรมการ นายแพทย์สมชัยพินโยพรพาณิชย์ กรรมการองค์การเภสัชกรรม นายแพทย์วิทิตอรรถเวชกุล ผู้อำนวยการ และคณะผู้บริหาร ร่วมในพิธีเปิดอนุสาวรีย์ ดร.ตั้ว ลพานุกรม ผู้ก่อตั้งองค์การเภสัชกรรม ณ ศูนย์การผลิตยาองค์การเภสัชกรรม รังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พร้อมกันนี้พนักงานจำนวน สองร้อย คน ซึ่งปฏิบัติงานณศูนย์การผลิตยารังสิต ได้เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ โดยในช่วงเช้าพระสงฆ์สวดเจริญชัยมงคลคาถา และทำพิธีเจิมป้ายประวัติที่ฐานอนุสาวรีย์ นอกจากนั้นประธานสักการะด้วยการคล้องพวงมาลัย ตามด้วยผู้บริหารและพนักงาน เพื่อเป็นสิริมงคลในการทำงานต่อไปค่ะ รูปหล่อดร.ตั้ว ลพานุกรม ได้ทำพิธีเททองเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา และนำไปประดิษฐานณศูนย์การผลิตยารังสิต เมื่อเดือนกรกฎาคม ด้วยขนาดความสูง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร ทำด้วยทองเหลืองสำริดในรูปแบบเต็มตัว ยืนถือหนังสือด้วยแนวคิดที่ท่านเป็นผู้รักการอ่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ อนุสาวรีย์ดร.ตั้ว ลพานุกรม ประดิษฐานอยู่ที่ด้านหน้าของศูนย์การผลิตยาองค์การเภสัชกรรมรังสิตค่ะ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของผู้ก่อตั้ง และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพนักงาน ในการปฏิบัติงานสนองตามเจตนารมณ์ของท่านดร.ตั้ว ลพานุกรม ในการผลิตยาคุณภาพ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยค่ะ